มหาปุริสลักษณะ 32 ประการของพระพุทธเจ้า 1. สุปฏิทิตปาโท มีฝ่าพระบาทราบเสมอกัน บารมีที่บำเพ็ญคือ พระองค์ทรงสมาทานมั่นในกุศลธรรมทั้งปวงมิได้กลับกลอก ทรงสมาทานมั่นคงในสุจริตสามในการจำแนกทาน รักษาศีล รักษาอุโบสถ ในความเกื้อกูลบิดามารดา สมณพราหมณ์ ในการประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล และในกุศลอันยิ่งอื่นๆ 2. เหตุถาโขปนัสสะปาทัตเลสุ จักกานิชาตานิ พื้นฝ่าพระบาทมีรูปจักร ซึ่งมีกำข้างละ 1,000 ซี่ มีกงและดุม บารมีที่บำเพ็ญคือ พระองค์ทรงทำในสิ่งอันนำมาซึ่งความสุขมาให้แก่มหาชน 3. อายตะปัญหิ มีส้นพระบาทยาว 4. ทีคังคุลี มีนิ้วพระหัตถ์และนิ้วพระบาทเรียวยาวดุจนิ้ววานร บารมีที่บำเพ็ญคือ พระองค์ทรงเว้นขาดจากปาณาติบาต มิได้ฆ่าสัตว์ด้วยพระหัตถ์หรือเหยียบย่ำด้วยพระบาท จึงได้พระลักษณะข้อที่3และข้อที่4 5. มุทุตรุณหัตถปาโท มีฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทอ่อนนุ่ม 6. ชาละหัตถปาโท ฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทมีลายดุจตาคาย บารมีที่บำเพ็ญคือ ทรงสงเคราะห์มหาชนด้วยสังคหวัตถุสี่ จึงได้พระลักษณะข้อที่5และข้อที่6 7. อุดสังขปาโท มีข้อพระบาทสูง บารมีที่บำเพ็ญคือ ทรงกล่าวแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ เว้นจากสัมผัปปลาวาจา 8. เอนิมิคะสทิสะชังโค มีพระชงลำแข้ง เรียวดุจแข้งเนื้อทราย บารมีที่บำเพ็ญคือ พระองค์ทรงกล่าวสอนสัพพศิลปวิทยาต่างๆโดยเคารพ 9. ทิตะโกวะ อโนนะมันโต อุโพหิปานิตเลหิ ชันนุกานิ ปริมสติ เมื่อประทับยืนตรงไม่ต้องน้อมพระองค์ลงก็ใช้พระหัตถ์ จับพระชานุหัวเข่าได้ บารมีที่บำเพ็ญคือทรงนอบน้อมต่อพระอริยเจ้า และปฏิบัติตามคำสอนด้วยความเคารพ 10. โกโสหิตะวัฏคุยโห พระคุยหฐาน อวัยวะเพศเร้นอยู่ในฝักบารมีที่บำเพ็ญคือ ทรงทำให้ผู้ที่พลัดพรากจากกันไปนานได้มาพบกัน 11. สุวรรณวันโนกาญจนะสันนิพัตโจ มีพระชวีสีทองดุจทองคำ บารมีที่บำเพ็ญคือทรงบริจาคทานอันประณีต กวาดลานพระเจดีย์และทรงระงับความโกรธต่อสิ่งที่จะมากระทบจิตได้ 12. สุขุมัชชวี มีพระชวีละเอียดจนละอองธุลีไม่ติดพระวรกาย บารมีที่บำเพ็ญคือทรงใฝ่ใจศึกษาหาความรู้จากสมณชีพราหมณ์ โดยการถามถึงสิ่งที่เป็นบาปบุญคุณโทษ 13. เอเกกะโลโม มีพระโลมชาติขน ขุมละเส้น 14. อุทธัคคะโลโม มีพระโลมชาติดำสนิทดุจสีดอกอัญชัน เวียนเป็นทักษิณาวัตรแล้วปลายพระโลมชาติงอขึ้นเบื้องบน บารมีที่บำเพ็ญคือทรงกล่าวแต่วาจาสัตย์เว้นขาดมุสาวาท จึงได้พระลักษณะข้อที่ 13 และ 14 15. พรัมมุชุคโต มีพระวรกายตั้งตรงดุจกายพรหม บารมีที่บำเพ็ญคือพระองค์ไม่เคยเบียดเบียนฆ่าสัตว์อื่น 16. สัตตุสัทโธ มีพระมังสะในที่เจ็ดแห่งเต็มบริบูรณ์ บารมีที่บำเพ็ญคือพระองค์ได้บริจาคโภชนาหารอันประณีตเป็นอันมาก 17 สีหบุพพัทโท มีพระวรกายทุกส่วนสมบูรณ์ ดุจลำตัวท่อนหน้าของราชสีห์บารมีที่บำเพ็ญคือ พระองค์ทรงสั่งสมบารมี10อย่างบริบูรณ์ 18 ปิรันตรังโส มีร่องพระพิสดารหลังราบเสมอกัน บารมีที่บำเพ็ญคือ พระองค์มีพระทัยปรารถนาคุณประโยชน์ แก่มหาชนเสมอกัน โดยมิเลือกหน้า 19 นิโครธปริมันทโล มีพระวรกายเป็นปริมณฑล ดุจปริมณฑลต้นไทร บารมีที่บำเพ็ญคือ ทรงทำสการะ และสัมมานะแก่สมณชีพราหมณ์หรือยาจกตามสมควรแก่ฐานานุรูป 20 สมวัตตขันโท มีลำพระศอกลมเท่ากันตลอด บารมีที่บำเพ็ญคือ มีพระทัยปรารถนาความสุขแก่สัตว์โลกทั้งมวล 21 ระสักขะสักขี มีเส้นประสาทรับรส พระกยาหารได้ดี บารมีที่บำเพ็ญคือ พระองค์มิทรงเคยเบียดเบียนสัตว์ให้ได้รับความลำบาก 22 สีหหนุ มีพระหนุคาง ดุจคางราชสีห์บารมีที่บำเพ็ญ คือทรงเว้นขาดจากการพูดในสิ่งที่เหลวไหลไร้สาระ 23 จัตตาลีสทันโต มีพระทนฟัน40ซี่ บารมีที่บำเพ็ญคือ ทรงเว้นขาดจากการกล่าววาจาที่จะทำให้คนแตกความสามัคคีกัน 24 สมทันโต มีพระทนเรียบเสมอกัน บารมีที่บำเพ็ญคือทรงเว้นขาดจากมิจฉาชีพทั้งปวง 25 อวิระละทันโต มีพระทนไม่ห่างกัน บารมีที่บำเพ็ญคือทรงเว้นขาดจากการกล่าววาจาส่อเสียด อันทำให้แตกความสามัคคี 26 สุสุกะทาโถ มีพระเขี้ยวแก้วขาวงาม บารมีที่บำเพ็ญคือทรงเว้นขาดจากการประกอบมิจฉาชีพ 27 ปหูตะชิวโห มีพระชิวหาลิ้นใหญ่ยาว 28 พรหมสโร กรวิกพานี มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ตรัสดุจเสียงนกการเวก บารมีที่บำเพ็ญคือ ทรงเว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบคายอันเป็นเหตุให้เกิดความขัดเคืองทั้งปวง จึงได้พระลักษณะตามข้อ 27 และ 28 29 อภินีละเนโต มีดวงพระเนตรดำสนิท 30 โคปะ คุโม มีดวงพระเนตรแจ่มใส ดุจตาลูกโคเพิ่งคลอด บารมีที่บำเพ็ญคือทรงใช้สายพระเนตรแลดูมหาชนด้วยความรู้สึก เปี่ยมด้วยความรักเมตตา จึงได้พระลักษณะข้อที่ 29 และ 30 31 อุณาโลมา พมุกันตเรชาตา มีพระอุณาโลมระหว่างพระโขนงคิ้ว สีขาวอ่อนเหมือนปุยนุ่ม บารมีที่บำเพ็ญคือพระองค์ทรงเว้นขาดจากการกล่าวคำอันเป็นเท็จ 32 อุณหิสสีโส มีพระเศียรงามดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์ บารมีที่บำเพ็ญคือพระองค์ทรงเป็นประธานในการนำชนหมู่มากบำเพ็ญกุศลต่างๆ และเมื่อทำมิได้ก้มหน้าแต่ทรงเงยหน้าด้วยจิตโสมนัสในกุศลธรรม